สวัสดีครับ มาพบกับพี่เต้นะครับในรายการ KiccKChannel นะครับ วันนี้พี่เต้จะมาเปิดกล่องนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ เปิดกันเลยดีกว่า นะครับ โอ้โห เอทหนังแท้สีใหม่ นะครับ โอ้โห ให้ดูกันรอบๆเลยนะครับ อืม เป็นแบบปุ่มเหล็กด้วย โอ้โห ใครที่ต้องการรองเท้าเล่นสนามช่วงหน้าฝนช่วงนี้ครับ ปุ่มเหล็กนะฮะ อืม แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นซีรีส์ที่เป็นหนังจิงโจ้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบของปุ่มเหล็กมานะครับ อืม ชุดพื้นเป็นแคปล่าสวย ปุ่มเหล็กนะครับ มองดูหรูหราเลยทีเดียวนะครับ ปั๊บ อีกข้างหนึ่ง นะครับ อ้าว ทำไมอีกข้างหนึ่งทำไมเป็นปุ่มพลาสติกเนี่ย โอ้ เดี๋ยวพี่เต้ก็จะมาอธิบายเรื่องปุ่มอีกทีนะครับ ที่เขาให้มาสองแบบนะครับ ทั้งปุ่มเหล็กและปุ่มพลาสติกนะครับ แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีถุง สีดำส้มนะครับ เป็นสลิงแบ็กนะครับ นะครับ แบบรูด นะครับ และในกล่อง ยังมีที่พี่เต้บอกนะครับ ก็เป็นตัวแถมนะฮะ ปุ่มเหล็กกับปุ่มพลาสติกนะฮะ แถมมานะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เราจะถอดปุ่มได้นี่นะครับ ก็คือ ตัว ไขปุ่มออกนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ของรองเท้าปุ่มเหล็กนั่นเองนะครับ ครับ อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนะครับ ก็คือ เอ ซี อี สิบห้าจุดหนึ่ง ตัวท็อปนะครับ หนังแท้เป็นหนังจิงโจ้นะครับ ก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับ จากวิดีโอที่แล้วว่าหนังตัวเนี้ยนุ่มมากนะครับ พี่เต้จะเริ่มด้วยความรวดเร็วเลยนะครับ ก็คือตัวหนังตัวนี้นะครับ ก็ เป็นหนังแท้เน้นนุ่มใส่สบายสัมผัสบอลดีครับ เป็นหนังจิงโจ้ ถ้าด้านหลังนะฮะ ตรงส่วนด้านหลังจะเป็นหนังสังเคราะห์ แล้วก็เป็น external heel ครับ เป็น heel cup ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนชุดพื้นนะครับ ก็จะเป็น ปุ่มเหล็กนะครับ นะฮะ แต่ตัวนี้ก็จะมีชุดปุ่มมาสแปร์อีกชุดหนึ่งก็คือเผื่อเพื่อนๆนะครับ แมตช์ไหนที่ไม่เจอสนามหญ้าเปียกมากนะครับ ไม่เจอสนามแฉะมากที่ไม่ต้องการที่จะต้องใช้ถึงปุ่มเหล็กนะครับ เขาก็จะมีปุ่มพลาสติกนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ แถมมาให้แต่พี่เต้เปลี่ยนไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเป็นยังไงนะครับ ในลักษณะของปุ่มพลาสติกตัวนี้ครับ ก็ สูง ห่างจากปุ่มเหล็ก เล็กน้อยนะครับ ไม่มากนะครับ จะต่างกับตัวที่เป็นตัวเอ่อถ้าเทียบกันเนี่ย เดี๋ยวพี่เต้จะเอาตัว เอ สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ มาเทียบกันในรุ่นที่เป็น เอฟ จี เอ จี นะครับ นี่เลยครับ ซึ่งปุ่มตัวเนี้ย มันจะสั้นกว่า ปุ่มที่เป็น เอส จี ยังไงก็ตามนะครับ ปุ่มนี้ก็ยังสูงกว่ารุ่นที่เป็น เอฟ จี เอ จี อยู่ดีนะครับ แค่มองด้วยสายตาก็รู้แล้วว่าสูงกว่าแน่นอนนะครับผม ฮะ แต่ในเรื่อง detail ของรองเท้านี่เหมือนกัน เป็นหนังจิงโจ้ด้านหน้าครับ External Heel ครับเหมือนกันต่างแค่แค่ชุดพื้นนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ จี เอ จี ตัวนี้ก็จะเป็น เอส จี นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มเหล็กจ๋าเลยนะฮะ ไว้เพื่อนๆนะครับ ปุ่มเหล็กตัวเนี้ยเพื่อนๆสนามเปียกก็ลุยได้เลยครับ เปียกแฉะมากๆนะครับ ลุยได้แล้วก็ถ้าที่ไหนเขาไม่ห้าม นะครับ ก็ลงเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นปุ่มอย่างนี้นะฮะ เป็นปุ่มพลาสติก พื้นสนามแฉะเล็กน้อยปานกลางถึง ปานกลางนะครับ ไม่มาก พื้นลักษณะพื้นยังแข็งๆอยู่เราก็เปลี่ยนมาปุ่มนี้ใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าที่ไหนไม่ให้เล่น อ๋อ เรายังอุ่นใจนะครับ เรายังมีปุ่มพลาสติกให้เปลี่ยนอีก แต่ รุ่นนี้นะครับ ก็มา ในรูปแบบเนี่ยฮะ อันนี้เป็นคู่กันนะครับ เอฟ จี เอ จี เราก็มี แต่บอกได้เลยว่า สีสัน สวยงามมากนะครับ ซีรีส์นี้ พี่เต้วารันตีความสวยความงามเลยนะครับ เรื่องสีสัน นะครับ เอ่อ น้ำหนักระหว่างปุ่ม เหล็กนะครับ กับปุ่มพลาสติกนะครับผม สองตัวนี้ อ่ะ พี่เต้จะไม่พูดถึงตัวนี้ เพราะว่าเราได้ทำในรีวิวที่แล้วไปแล้วนะครับ พี่เต้จะพูดถึงสองตัวเนี้ย น้ำหนักตัวนี้ในปุ่มพลาสติกกับน้ำหนักที่น้ำหนักที่อยู่ในปุ่มเหล็กเนี่ย มันจะหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองไปชั่งกันนะครับ เราจะมาชั่งนะครับในไซส์ แปดจุดห้า ยู เอส แปด ยู เค สี่สิบสอง สองหกห้า เจ พี นะครับ ในปุ่มที่เป็นปุ่มเหล็กก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักจะอยู่ สองร้อยแปดสิบ กรัมครับ เพราะว่ามีปุ่มเหล็กควบมาด้วยนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เป็น เอ่อ ที่เขาแถมมานะครับ เป็นสแปร์เป็นพลาสติกนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากเล่นสนาม เอ่อ หญ้า นะครับ ที่เขาบางที่เนี่ยเขาต้องห้ามไม่ให้เล่นปุ่มเหล็กนะครับ เราก็ใช้ปุ่มนี้ลงได้นะครับ ก็ยังเปลี่ยนได้ครับ อุ่นใจนิดนึงนะฮะ น้ำหนักจะอยู่เท่าไหร่นะครับ โอ้ พี่เต้ลืมนะฮะ เราต้องเอาอันนี้ออกก่อน นะฮะ เดี๋ยวมันจะโอเวอร์ น้ำหนักเกินนะครับ เอ่อ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัมครับ ต่างกันไม่มากนะครับ นิดๆหน่อยๆครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ Adidas เอ ซี อี สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ เป็นรุ่นปุ่มเหล็กตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับ พี่เต้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย